สุกอยู่ในเมืองฝ่ามิตรแดดกับฝนนี่แม่ สุกอยู่ในเมืองคนมาเบิงสาวลำวงหละกับฟอน นั่น อดซ่อนสาวลำวงสิไปเกี่ยวเขาได้บ่นอมืออื่นนี่ สู่เขาเด้อ เฮ้ยผู้ละคนเห็นว่าเบิกยาวเดือกหน้าจันนตีมืออื่นสิไปหาหน่อไม้พะนะ โอ้ยบ่เดือกเลย ชอบ ฮอนเหนียวเนี่ยสาวลำวงฮอนเหนียวเขา เออ วานเป็นล่มพัดกับสอบปาน ชอบ ฮอนเขา สู่เขาได้อีเมลเด้อ ขันว่าไหวยกมือขึ้น เจ้าหน้าที่อปพลออกซิเจนมาให้ด้วยค่ะ เตรียมถังมาไว้พร้อม เฮ้ยฮอนเขาอีก ชอบ
สำหรับผลงานเพลงที่ขอมานะคะแบบหมอลำซิ่ง
บอก
แอลลันปัด
บอก
จักหน่อยจัดให้ค่ะ
เพลงต่อไปเพลงต่อไปเนาะ
แบบซิ่งยาวๆพี่น้อง
จังจังเหมารอบต่อไป เอารอบนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คอนโทรลหมดรอบค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงแล้วค่ะ
ผู้บ่าวส้มห่อนะคะสำหรับผลงานเพลงนี้ค่ะ
ก็จะบรรยากาศก็จะเสียงดังแน่จักหน่อยเนาะค่ะวันนี้สาวติ๊กพาพี่น้องมาลอยกระทงนำกันเนาะค่ะเนาะ
เอิด เอิดหาตะลมได้เยอะผลเด้อ
ลอยสิ่งบ่ดีออกไปจากชีวิตเนาะค่ะเฮาก็ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเฮาเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะค่ะ
ท่านจะได้ขึ้นเด้อ ไปหน้าแหงอยู่ท้องกสคุณเด้อให้ลำวงเนี่ย
อ่า มีรำวงพร้อมค่ะพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศรำวงนำกันค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพูด
อยู่ราชธานีเมืองไทย
ยางในสาวลำวงยางค่ะ
กินสตอฟักใหญ่
เล่งขึ้นนะจากนักดนตรี
แต่หัวใจยังห่วงหาบ้านเฮา ลมวอยวอย ใจล่องลอยว่าเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเด คิดฮอดผู้บ่าวจากกันวันออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮาไปนั่งเบิ่งบุญสองเอื้อหมองเก่า มองสองเฮานัดกันมันมา
สาวลำวงเสียงดังๆได้แล้ว
คำอายสั่ง
คุณแม่มาดามที่เหมารอบต่อไปค่ะ
ยังดังก้อง อยู่วอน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 
เรียนเชิญนะคะสำหรับใครที่จะเหมาหนึ่งรอบสองรอบสามรอบ
หัวใจเสิงวังหาวอนยามนอนก็กอดหมอนแทนอา น บอกเคยลืมมากระถิน ถึงกินสตอตับใหญ่ ยามกินมากสตอเถื่อใด ก็คิดใส่มากระถินบ้านเฮา คำอายสั่งยังดังก้องอยู่วอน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 หัวใจเสิร์งว่างาวอนยามนอนก็กอดหมอนแดง
ค่ะพี่น้อง จุดได้แต่ทุบแล้วค่ะพี่น้องเทียนจุดบ่ได้เพราะว่ามันลมแห้งค่ะมาค่ะไปลอยน้ำกันค่ะ
คือได้น้อง
มาอย่าหลงทางเด้อกระทง
<laughs>
จุดจะถูก
อยู่ในจิ้มคนก็แต่ต้องมุ้ยกับไฟ
แข้งจักหน่อย กระทงแข้งพี่น้อง <laughs> สาบานนี่ลอยกระทงแล้วแหละไปบรรยากาศงานน้ำกันบัด
ลมลมพัดเข้าฟังหมดครับ
ฮะ
ลมพัดเข้าฟังหมดลมแห้งครับ ลมเลย
มาลูก ไปไกลน้ำไหล
ของถูกคนด้วยนะพี่ปูค่ะ คุณ
บรรยากาศสะพานจ้า ท่าเดียวท่าเดียว
สวยไหม
พาเด็กๆมาถ่ายรูปค่ะ
ลมวีวี
โอ้ค่ะค่ะเชิญค่ะพร้อมนะคะ
ค่ะกับบรรยากาศลอยกระทงนะคะกับเป็นนันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง
พี่ปูสามรอบเจริญสุขการยางสองรอบหม่องลูกปลาหนึ่งรอบ
ก็สิพาไปกันไปหาแนวอยากได้กินเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้กับฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
หมอลูกปลาเชิญด้วยค่ะลูกขา จะอยากจะอายยังยืนอยู่หันยังจะอายตัวหัน
ยำหอยแครงกับยำรวม เผ็ดจ้ะ
พี่ออกไปได้ถ่ายเออ
สวัสดีครับ อันนี้รวมมาเท่าไหร่ครับแปดสิบร้อย
ร้อย
ร้อย
จ้ะ
นั่นไอ้เรื่อง อันนี้เสร็จนะครับ